พยายามทำใจท่องเอาไว้เลยเธออะไรนะ เธอไม่รัก เธอมีใครในใจ บอกมาได้เลย ดีกว่าฉัน ไม่มองไม่มา สนใจทำตัวกัน มันฉันไม่ดีไม่มีค่าอะไร เหมือนกับคน ไม่มีประโยชน์อะไร บอกกับฉันว่าเธอไม่รักไม่จบ เธอไม่อยากจะพบจะพูดจะพาไม่ต้องสงสารแค่นั้นฉันก็เข้าใจ บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็พอ ไม่ได้ขอให้เธอมาเปลี่ยนใจ ฉันเองก็เธอจากหัวใจ ยิ่งรักเท่าไรยิ่งเจ็บ ยิ่งรักเท่าไรยิ่งเจ็บ สบายดีกันไหมครับทุกคน คิดถึงกันไหม ขอเสียงดังๆให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมครับ ทำไม่เป็น มันฉันไม่ดีไม่มีค่าอะไร เหมือนกับคน ไม่มีประโยชน์อะไร บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็จบ เธอไม่อยากจะพบจะพูดจะพาไม่ต้องสงสารแค่นั้นฉันก็เข้าใจ บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็พอ ไม่ได้ขอให้เธอมาเปลี่ยนใจ ฉันเองก็ท้อจากหัวใจ ยิ่งรักเท่าไรยิ่งเจ็บ ยิ่งรักเท่าไร ยิ่งเจ็บ ขอบคุณครับ
ขอเสียงดังให้GOLF-MIKE ด้วยครับ โอ้โห แน่นอนนี่คือตำนาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้ามาชักกันหน่อยแต่ใครเอ้ยจะไม่เกินจะไปจบไอ้ ต้องมาดูเซ่ต้องไป bounce เฮ้ย
เปียว
อย่ามาทำร้ายกันสิ โอ้โห เมื่อกี้ยิ่งมาเบ้ากันตั้งแต่ก่อนถึง Impact แล้วนะ เบ้าตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะ ตั้งแต่อยู่ลิฟต์เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ติดอยู่ในลิฟต์
เราออกมาช้านิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ลงลิฟต์มาด้วยกันใช่ไหมแล้วข้างหลังลิฟต์คือลงมาแล้วแบบ
ตกใจกันทุกคนรวมถึง GOLF-MIKE เราก็เลยบอกว่า โห สมชื่อคอนเสิร์ตเลยอ่ะ
Bounce
เกือบ Bounce to the Future เชิญครับ GOLF-MIKE ครับผม โอ้โห
เรา
ทีมเท่าฝาหอยตอนนี้ ไม่ต้องพูดนะฮะ ไม่ต้องพูดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือตอนนั้นคือเจอตั้งแต่ ไม้เตี้ยกว่าก๊อฟอันนี้พูดกันแบบพี่น้องนะ เจอกันตั้งแต่ตอนนั้นถ่ายรูป Photo Me รู้จักไหมคำนั้น Photo Me ไม่
ผมไม่กลัวครับเพราะว่ายุคนี้มันยุค กลับไปที่ Y2K ใช่ไหม
ครับผม
แฟชั่นรองเท้าสูงเข้ามาผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ใช่คุณ
นอกจากว่าเดี๋ยวต้องเต้น
ถ้าต้องเต้นแล้วถอดลงจากส้นสูงดูสิ
วันนี้ไม่มีเต้นวันนี้ไม่มีเต้น
วันนี้สูงเท่ากันเลย
ไม่ วันนี้เป็นวันดีวันนี้เป็นวันดีให้เขาวันหนึ่ง
อ๋อนี่เป็นวันดี อ๋อให้เขามาเลย
วันนี้ให้เขาสูงกว่าวันหนึ่ง
ไม่แต่จริงๆผมยอมรับชะตากรรมผมแล้วครับ
รู้แต่แรกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่แน่นอน
นี่เรายังอยู่บนเวทีนะ
โอเคครับลืมไปนึกว่าคุยกันที่บ้านโถเอ้ยก็ทำให้รู้สึกว่าคอนเสิร์ตเป็นกันเองนะพ่อยังยิ้มอยู่เลยนั่นเราก็เคยเห็นพวกแกเนี่ยตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคุยกันอย่างนี้นะฉะนั้นบรรยากาศมันน่ารักครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็มาถามก่อนแล้วกันว่า
นั่ง
โอ้โห นี่คือ14 ปีแล้วเนาะที่จัดคอนเสิร์ตคู่กันมาและต่างคนคือ GOLF-MIKE เนี่ยก็แยกกันไปทำงานเดี่ยวของตัวเองนะคือไปทั้งยูทูบเบอร์บ้างของกอล์ฟนะฮะก็ลุยกันมาเต็มที่เลยไมค์ก็คือไปฮิตติดบนที่จีนไปเล่นละครกันแล้วมันไม่ได้แบบขึ้นคอนเสิร์ตคู่กันมานานมากเลยมั้งเนาะมันแบบรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่ละคนแยกไปทำงานแล้วโอเคไหมเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ขึ้นมา
เมื่อกี้กอล์ฟน้ำตาคลอ
เฮ้ยคือคิดถึงอยากขึ้น
ไม่ อย่าบิว
น้ำตา
คอนเสิร์ต
อย่า
คลอแล้ว
เฮ้ยจริงด้วย
เนี่ยมันชอบบิวเนี่ย ไม่คือตื่นเต้นมากเมื่อกี้ตอนขึ้นมาคือแบบใจแบบตุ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 บถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงช้าที่ไม่ได้มีคิวอะไรมากแค่ร้องเพลงอย่างเดียวก็คือแบบ
อ่าฮะ
ตื่นเต้น
ผมไม่ได้เจอเนี่ยแฟนๆที่แบบโอ้โหเนืองแน่นมารอคอยเราอ่ะตั้งนานมากแล้ว
ใช่ ตื่นเต้นจนมากลัวลืมเนื้อเลยเมื่อกี้
<laughs> ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ยากกว่าแน่นอนคุณมีสิทธิ์ต้องกลับไปจำเนื้ออีกหลากหลายท่อนเลยแหละใช่ไหม
เขามีจอ
อ๋อไม่ต้องพูดคุณต้องหาความแบบทุ่มเทของคุณสิทุ่มเทกันหน่อย
จำเนื้อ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  โมชิโมชิ
คุณไหมคุณไปทำกันบ้านคุณช้ากว่าแฟนคลับคุณได้ยังไง
ผมขอเวลาแป๊บนึง
<laughs> คุณไปอยู่จีนมานานใช่ไหมเนี่ยฮะคุณจะแบบจำแบบเป็นต้องถ้าร้องเนื้อจีนเนี่ยอาจจะคล่องกว่า
ใช่ใช่ใช่ มันอาจจะแบบจำสลับภาษากันอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยพอไม้ร้องกล้าโทรก็กล้ารับสิแฟนคลับน้ำตาไหลเลยนะ
อ๋อคิดถึงคอนเสิร์ตเหรอ
ดีใจที่มันจำเนื้อได้
ไม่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 ใช่คือจริง ๆ แล้วคืออยากจะให้ไปเจอในคอนเสิร์ตเลยทีเดียว คือตอนเนี้ยไม่ใช่ว่าจำเนื้อไม่ได้จำได้ แต่ว่าคือแค่แบบอยากจะ test อยากจะ test เฉย
อ๋อเฮส
อ๋อเขาจะเช็คพวกเรา
ๆอยากจะ test เฉย
ว่าจำเนื้อได้หรือเปล่าแสดงว่ายังไปต่อได้ยังเป็น
ๆอ่าใช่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 
FC ขาประจำอยู่เพราะว่าจริงๆ
ใช่ใช่
เขาก็คิดถึงนะเวลาที่คุณย้ายไปทำงานจีนไปนานเนี่ยมันรู้สึกไงบ้างเหงาไหมตอนที่แยกไปทำตรงนั้นมันรู้สึกไงบ้างบรรยากาศตื่นเต้นไหมครับหรือยังไงบอกแฟนๆหน่อย
หมายถึงว่าตอนไหนอะ
ตอนไปทำงานที่จีนสิครับ ที่แบบ
ก็เหงาก็เหงาฮะก็เหงา ก็เลยกลับมา
อ๋อกลับมาหาแฟนๆ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยกลับมาจากคอนเสิร์ตนี่ก๊อฟตื้อมา กี่ปีนะ
ปาเข้าไป4 ปีได้
เวอร์
เกือบถึงเพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบเหมือนจะได้ทำแล้วก็ไม่ได้ทำเพราะว่ามีโควิดเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วตอนนั้นเหมือนก็มี
อะไร
offer เข้ามาว่าอยากให้จัดเป็นแบบออนไลน์ ซึ่งพวกเราเองรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อจำได้จำได้ตอนนี้จะมีคอนเสิร์ตออนไลน์
ใช่ไหมอ่ะเล่า
อ่าฮะ
แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะเพราะว่าคือจะจัดทั้งทีมันต้องแบบเหมือนเจอหน้ากันเนาะมันต้องแบบเหมือนกับว่ามีสัมผัสกันอะไรเงี้ย
มีสัมผัสกันมีสัมผัสคุณไปสัมผัสอะไรเขาคุณจะมาทะเล่นเวทคุณจะเข้าไปข้างล่างกับเขาเหรอฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ
มันรู้สึกว่ามันเห็นกัน
เรียกว่าอะไรวะ มันว่า ปฏิสนธิไม่ใช่
เฮ้ยปฏิสัมพันธ์
ปฏิ
โอ้ยตกใจไปอยู่จีนนะลูกเห็นไหม
เอ่อ
คุณพ่อใจไม่ค่อยดีใจคอไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
ป มันเรียกว่าอะไรวะเอาเป็นว่าแค่ใกล้ชิดใกล้ชิดเจอ
ปฏิสัมพันธ์
ใกล้ชิดแฟนๆ
ตัวจริงเจอตัวจริง
เจอตัวจริงใช่
ไม่แบบเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตเราจะได้เดินลงไปหาอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่งั้นในออนไลน์มันเจอกันแค่ในจอมันไม่สุด
ใช่ และยังไงตอนนี้คือแยกไปทำงานที่จีนแล้วกลับมาครั้งนี้รู้สึกว่าตอนนี้เราก็กลับมาพร้อมกันใช่ไหมทั้งสองคน ครั้งนี้มันแบบรู้สึกว่ามันจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้กับแฟนๆมากขึ้นไหมในคอนเสิร์ตครั้งนี้
จริงๆแล้วคอนเสิร์ตนี้นะครับชื่อคอนเสิร์ตว่า Bounce to the Future ซึ่งจริงๆแล้วพวกเราช่วยกันคิดคอนเซ็ปต์แล้วจริงๆมันคล้ายๆเล่นกับคำว่า Back to the Future ซึ่ง Back
เขาเกิดทันหนังเรื่องนี้กันหรือเปล่า
ฮะ ทันไหมทันไหมทัน Back to the Future ใช่ไหม
ทันไหมใครทันบ้าง
อยากให้
เราให้เขายกมือไหมว่าใครทันหนังเรื่อง Back to the Future เรารู้เลย
ใครทันบ้างครับ
ใครทันหนังเรื่อง Back to the Future บ้างครับ น้อยมาก
ทันพ่อทันซึ่งผมทันพระเอกคือใครพระเอกคือใครเห็นไหมยากเห็นไหม
เอาเป็นว่าลืม มันย้อนเวลาได้
เห็นไหม ใช่
เราก็เลยเอาคอนเซปต์ตรงนี้มาเป็น bounce to the future แทนที่จะเป็น back ใช้คำว่า bounce เราอะ bounce เด้งกลับไปในอดีตไปดึงความทรงจำดีๆความสนุกสนานความคิดถึงความสุขดึงกลับมาสู่อนาคตก็คือ
อ่า
bounce back เหมือน
อ่า
bounce to the future ครับใช่
ใช่ ซึ่งบรรยากาศตอนนั้นนะถ้าจำได้นะคือ GOLF-MIKE เนี่ยจัดคอนเสิร์ตมาทั้งหมดประมาณ6ครั้งนะทุกคนไม่รู้แต่ละคนยังจำได้ไหมว่ากี่ครั้ง นะเขาบอกนี่ครั้งแรกนะคือที่ GOLF-MIKE Let's Bounce คอนเสิร์ตคือเมื่อปี2549 2549 ตอนนี้2563คือนานมากนะในตอนนั้นธันเดอร์โดมแล้วก็คือล่าสุดเลยคือเมื่อ14ปีที่แล้วคือทัวร์ต่างจังหวัดของ GOLF-MIKE หลายๆคนคงได้ไปเจอนะครับคือ GOLF-MIKE The Closer National Tour Concert 2552 คือ 9 รอบทั่วประเทศเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย แต่มันนานมากที่วันนี้จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งอ่ะ
ใช
แล้วก็นี่ก็เตือนดึงเข้ามาอีก
่
4 ปี โอ้โห
ไม่เพราะเขาทำงานอยู่ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเวลามันไม่ลงล็อกกัน
ใช่ เออ
แล้วพอได้เวลาที่ลงล็อกกันเราก็เอ้ยมันเกิดขึ้นก็ถือว่าเราก็
อืม
happy มากๆเพราะว่าเราก็รอคอยเวลานี้เพราะว่าคนอื่นเขา
อ่า
reunion กันไปหมดแล้ว บางคนบางวงเขาไปสองรอบแล้ว
เออ
เราเป็นเจ้าปิด
เอ้ยเรา
ยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ยังไม่ปิดยังเปิดไปเรื่อยๆแต่แค่รู้สึกว่า
อ๋อ
เราก็คิดถึงแฟนๆ
ใช่ใช่
ที่แบบ 14 ปีแบบไม่ได้จัดเลยอะถ้าไม่จัดแบบออนไลน์ก็ไม่ใช่
อืม
ครั้งนี้ก็จัดแบบอย่างยิ่งใหญ่ไปเลยแล้วกันกลับมาพร้อมกัน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ที่ Impact Arena เลยนะ
ใช่
ครับ
โอ้โหครบรอบ14 ปีแล้วก็ยังไงมีอะไรอีกเพราะเมื่อกี้ก๊อฟก็คือสายครีเอทีฟอยู่แล้วก็ชอบคิดว่าโอเค
ครับ
bounce เด้งกลับไปในอดีต
ครับ
แล้วก็ดึงบรรยากาศในอดีตให้กลับมาเหมือนเดิมแล้วมีอะไรเหมือนคอนเซ็ปต์เป็นแบบ
อ่าฮะ
space and time อะไรด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ Space and Time อ่าเข้าใจพูด
เห็นไหมยังไม่ค่อยได้พูดใช่ไหมพูด
Space and time คือยังไงมันต้องมี
คือพวกเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นพวกที่ชอบแบบพวก futuristic พวกอะไรที่มันแบบ
ครับผม
ล้ำอวกาศ
ล้ำๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยอวกาศอยู่แล้วเราก็เลย คิดคอนเซ็ปต์ขึ้นมาว่าจะเป็นแบบ futuristic concept อะไรเงี้ยครับผม
อ่า ใช่ มันก็เลยลำดับไม่เชื่อเหรอผมเลยจะต้องแต่งดาวระยิบระยับสู่ universe มาให้พวกคุณนี่ไงฮะ
14 ปี
แห่งความรัก
แห่งความรักไม่ใช่
เราก็มาคิดถึงนะฮะว่า
คือใช่
14 ปีมันเป็นยังไง
Space and Time มันก็เหมือนกับว่าช่องว่างระหว่างเวลาที่เราหายไปอะไรเงี้ยเราก็อยากเอาตรงเนี้ยมาเป็นคอนเซปต์ที่เป็นเกี่ยวกับความคิดถึงการดึงเวลาการย้อนเวลากลับไปอะไรเงี้ยครับด้วยความ GOLF-MIKE ครับที่เป็นแฟนโตมาด้วยกันก็จะนึกถึงความแบบเรื่องของการเต้นเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วว่าเราต้องแบบจัดเต็มโชว์ของการเต้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็พยายามเต็มที่เท่าที่กระดูกข้อเราจะทำได้
จริงจริงๆรู้สึกว่าอยากเห็นการทุ่มเทครั้งนี้ฉะนั้นอย่าลืมฮะเตรียมกดบัตรนะในวันที่30 กันยายนนี้ที่เดอะคอนเสิร์ตนะครับผมเพราะว่านอกจากที่พวกเขาจะทุ่มเทร้องแล้วก็เต้นแล้วเนี่ย spoil นิดหนึ่งว่าแขกรับเชิญเนี่ย มีใครอะไรยังไงบ้างบอกได้ไหม เฮ้ยมีกระซิบมีกระซิบความลับอะไรขนาดนั้น
แขกรับเชิญก็จะมี คนไทย
โอ้โห มีคนไทยอ่ะ
มีผู้ชายมีผู้หญิง
มีอะไรครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ คนไทยผู้ชายผู้หญิง ใช่สิ
คนญี่ปุ่น
เอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวนะ คนไทยผู้ชายผู้หญิงหัวใจแต่เมื่อกี้
ไม่เอาเป็นว่า
ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่เหรอครับ
ใช่หรือเปล่าใช่อย่างที่พวกเราคิดกันหรือเปล่ารู้หรือเปล่าว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นคิดว่าจะเป็นใครอยากรู้
ยังพูดไม่หมดคำเลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกันดิ
จะบ้าเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเรายังไม่ได้พูดเลยเรายังไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่เห็นรู้เลยว่าเป็นใครผมว่าอาจจะเป็น
บอกอะไรเลย
ลูฟี่นะ ไม่ใช่ไปทางนู้นเลยดีกว่าพยายามปิดไปหน่อยโซโล
ไปตามหาวันพีซหลังเวที
เอาเป็นว่าแขกรับเชิญที่เราเลือกมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในเส้นทางระหว่างการเดินทางของ GOLF-MIKE
แน่นอนคือก็มีสิทธิ์แหละเนาะ ถ้าเป็นแขกรับเชิญที่ญี่ปุ่นก็มีสิทธิ์นะ
นะ นะ
ตำนานแบบเหมือนรู้สึกว่าทรงที่เขาเป็นตำนานซึ่งกันและกันแล้วก็ดูมีความลากไซใคร นึกภาพไม่ออกบ้างว่า GOLF-MIKE ลากไซเป็นยังไง ถ้านึกไม่ออกมีภาพไหมมีภาพไหม <laughs> คุณ นี่คือนักร้องตำนานลากไซไม่ต่างกับผมเห็นตัวเองในกระจกเลย
คุณก็หนึ่งในนั้นคุณอย่ามาพูด
ผมก็อยู่กับพวกคุณในระดับนั้น
เดี๋ยวผมขอถามก่อนว่าในนี้ทั้งหมดอ่ะใครเคยทำทรงผมนี้บ้างยกมือขึ้น
เคยไหม
ประกาศมาตามตรงซะดีๆ
พูด พ่อก็เคยใช่พี่แซนก็เคยพี่แซนพี่แบงค์นี่เคยแน่นอนนะฮะ ทางฝั่งนี้มีใครบ้าง
ใครเคยลากไซใครเคยลากไซครับ
สาวสาวสาวเคยใช่ไหม ประมาณ14 ปีที่แล้วซึ่งถ้าย้อนกลับไปผมเหมือนผมทำพิธีกรรายการแรกเลยมั้งขับไปแก๊งสเตอร์แล้วก็มาสัมภาษณ์พวกเขาอ่ะนี่คือตำนานที่เรายังหายใจกันอยู่ <laughs> แล้วเราก็ยังอยู่ในวงการที่เราจะทำงานดีๆกันด้วยนะฮะพร้อมของคุณอ่ะโอเค
นี่ ทำไมมันทุบท้องเก่งจังเลยครับ
ก็โชว์ความแข็งแรงไงโอ้เพื่อจะได้แสดงว่าที่โชว์ขนาดนี้มีถอดเสื้อใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่กล้าหรอก
เฮ้ย
Tell me what you really know.
ทำอะไรคุณอะไร อ๋อรู้แล้วคือเมื่อ14 ปีอะไรเงี้ยถอดเสื้อมาแล้วแต่ครั้งนี้จะ
ใช่
advance มากกว่านั้น
ทำอะไรครับ
ถอดกางเกง มีอยู่แล้วผมเชื่อว่าต้องมีอยู่แล้วมีแบบ โชว์ซีนแบบเซ็กซี่ให้แฟนๆได้แบบคืนกำไรแฟนๆ
เราไม่การันตี
โอ้
แต่รอยยิ้มเหมือนการันตีมากๆแล้วก็เวทีแสงสีอะไรที่เตรียมพร้อมไปในที่ Impact Arena ครับ ผม
Impact Arena เมืองทองธานีก็ รับประกันแสงสีอยู่แล้วเขาจัดได้หลายแบบเลยครับก็อยากให้ไปเจอกันไม่ร้อนไม่ร้อนมีแอร์ครับมีแอร์
มีแอร์
มีแอร์
พร้อมนะพร้อมนะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็บอกแล้วว่าเมื่อกี้เตรียมความพร้อมไว้ก็เริ่มต้นมาแล้วนอกนั้นใน
ฮะ
production เนี่ยก็ค่อยๆคุยทีมงานแล้วก็2คนนี้ก็จะเป็นหัวเรือใหญ่แกนหลักของคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอนที่จะพาทุกคนเบ้าไปสู่อดีตนะแล้วก็พามาสู่ปัจจุบันให้เราได้สนุกด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนว่า GOLF-MIKE Bounce to the Future Concert เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่เราจะจัดวันที่2 ธันวาคมนี้บัตรบอกไปแล้วนะฮะว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะครับที่เราจะจองกันที่
ใช่ครับ
The Concert นะครับทั้งแอปพลิเคชันและก็เว็บไซต์ต่างๆนะครับก็มี 5,800 5,300 4,800 3,800 2,800 และ 2,000 ฉะนั้นเนี่ยผังมันต้องมาแล้วมั้งผมว่าผังต้องเห็นนี่
ผังมาแล้ว
เอาแล้วครับผมเอาแล้ว
ผมต้องหลบให้ใช่ไหม
อ่ะคุณดูซิอันนี้เราดูไม่ออกจริงนี่คือ Impact ใช่ไหมก็จะมีห้องแบบต่างๆมีโซนข้างบนโซนข้างล่าง
ใช่ใช่ครับ
อย่างคุณล่าสุดเพิ่งไปขึ้นคอนเสิร์ตกันที่ Impact มา
อ่าฮะ Impact มาใช่
ฉะนั้นคิดว่าตรงไหนนะน่าควรจะจับจองบิวหน่อยบิวหน่อย
ตรงไหนแล้วครับก็จริงๆเราตั้งใจบอกทีมงานไปว่าขออยากให้มันออกมาอย่างนี้เพื่อจะได้แบบว่าเข้าถึงแฟนๆได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับเหมือนแบบเผื่อไม้เดินไปเต้นข้างหน้าแล้วก็ถมถอดเสื้อเหงื่อจะได้กระเด็น
ไม่ต้องบิวมีแน่ๆ
ก็คิดว่าจริงๆแล้วดีทุกที่ ก็ดีทุกที่เพราะว่าเดี๋ยวอยากให้รอดู benefit นะครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ที่บอกไปนะครับบัตรก็จะมีราคาที่ต่างกันแต่มี benefit ที่ต่างกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตามราคาบัตรนะซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราจะบอกวันพรุ่งนี้ที่โซเชียลมีเดีย DreamWorks Live ที่ตอนนี้เนี่ย คุณผู้ชมทุกท่านได้ดูกันอยู่นั่นเองนะครับผมฉะนั้นก็วันนี้ถ้าใคร ดูกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะแฮชแท็กกันด้วยนะฮะ สำหรับใครที่จะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะฮะ story ตอนนี้นะแฮชแท็ก GOLF-MIKE Bounce to Press Con นะครับเราจะได้ให้ติดเทรนด์ Twitter กันไปนะครับนี่คือผังที่คุณแอบถ่ายกันไว้ก่อนได้เลยนะฮะแล้วก็ไป Twitter กันต่อนะครับอ่าน
พูดยังไง
โอ้โห กระแทกใจไปเลยนะ
ทำไมครับ ก็อย่าลืมนะครับผมคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ2ธันวาคมนะครับผมตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะวันที่ 30กันยายนเปิดขายบัตรวันแรกนะครับผมแล้วก็อะไรนะตื่นเต้นจังเลย
ครับผม ใช่ครับ
ที่ The Concert Application นะครับสามารถกดบัตรกันได้เตรียมตัวกดบัตรนะครับเห็นผังแล้วก็
เดี๋ยว
พวกเราก็ตั้งใจทำมากๆแล้วการกลับมารวมกันครั้งนี้เป็นอะไรที่มีความหมายกับพวกเรามากๆแล้วก็
ใช่
อยากให้ทุกคนแฟนๆที่มาดู ได้ fulfill ความคิดถึง เติมเต็มวัยเด็ก ซึ่งตอนนี้เป็นแค่วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เนาะเนาะ
วัยรุ่นเราขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้
ใช่ เด็กวัยรุ่นเลย
ว
ก็จะได้รับทุกรสเลยไม่ว่าจะเป็นความสนุกความมันความคิดถึงความเศร้าทุกอย่างครบรสนะครับว่าเราจะพยายามทำให้มันดีที่สุดและประทับใจที่สุดครับก็ในฐานะที่เราเป็น
เสียงดังเลย
GOLF-MIKE มากี่ปีนะ นั่นแหละตั้งแต่ 2005 ครับครับผม
โอ้โหก็ตั้งแต่เทปคาสเซ็ตอ่ะ
20
ตั้งแต่เทปเราอยู่ยุคท้ายๆของเทปนะฮะเทปคาสเซ็ต
ที่ท่านจะไม่ได้ตั้งแต่เทปอ่ะ ใครทันเทปอ่ะมีใครมีตำนานแบบซื้อเทปก็ไหมอยู่ที่บ้านบ้างไหม โอ้โหเนี่ยคิดดูมาขอแบบลายเซ็นนี่ยังอยู่นี่แบบตำนานมากเลยนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมี ของสะสม GOLF-MIKE
อ่าฮะ
ซึ่งเป็น merchandise ที่แบบว่า limited ด้วยในอนาคต
ที่แบบ rare item นะ
จะได้ rare item เดี๋ยวรอดูครับผม
โอ้โหน่าติดตามมากๆสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับอ่ะไหนๆก็ตอนนี้เนี่ยมีโซเชียลมีเดียมากมายที่ตามอยู่คุณไมค์ก็พูดจีนได้ใช่ไหมไปทำงานจีนมาแล้วอย่าบอกนะครับพูดได้อีก8ภาษาผมให้คุณพูดยันมาลายูเลยนะเอาละฮะ
เวลาตื่นเต้นผมจะลนนิดนึง
โอเคโอเคเป็นการทักทายแล้วก็เชิญชวนชาวต่างชาติทุกคนนะหรือคนจีนเนี่ยให้มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยแล้วกันครับ
ตายหาพูดไทยยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ต้องตื่นเต้นเมื่อกี้บอกพี่ตื่นเต้นเราตื่นเต้นแทน
ก็ พูดจีนนะฮะ
OK 啊，Hello，大家好，大家好啊，在这里有中国人吗？哦，有啊，啊，我和我哥哥今年会有我们自己的演唱会，12月2号啊，希望你们会来的，好吗？好不好？好，好，แค่ประมาณนี้นะ
好好好好好。
นี่เอาพูดจีนเหมือนกันแล้วลองพูดกี่ทีเลยเรื่อยๆเชิญชวนหน่อย
大家好，我是 GOLF，
เอา ว้าวว้าว
我要苹果。 <laughs> เรียน
เอาพูดมา
มาแค่นี้จริงๆ
รับรองว่าต้องมีบรรยากาศเฮฮาตลกมีความสุขของดูโอแห่งยุค 2000 แน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้เขาจะกลับมาในปี 2023 ครบรอบ 14 ปีนะฮะที่ทุกคนจะมา bounce ทั่วกันนะฮะใน GOLF-MIKE Bounce to the Future ฉะนั้นปรบมือให้กับ GOLF-MIKE และเจอกั
ขอบคุณมาก
น
ขอบคุณครับ
โอ้โห แน่นอนนะครับว่า Bounce to the Future Concert นะครับก็ตอนนี้ก็มีทั้ง DreamWorks Live จัดการอยู่นะครับ แล้วก็ Monday on December แล้วก็ Keep the Face นะฮะเป็นโปรโมเตอร์ไฟแรงมาร่วมลุยกันนะครับผมก่อนที่กอล์ฟไนท์จะไปถ่ายรูปกันนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องขอเรียนเชิญนะครับ ผู้จัดของเรานะขึ้นมาถ่ายรูปกับศิลปินบนเวทีครับ ตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับ ก็แน่นอนครับขอเรียนเชิญ partner นะครับทุกท่านเดี๋ยวมาร่วมถ่ายภาพบนเวทีกันด้วยนะครับคุณกรอบแก้วปัญญารชุนนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่กลยุทธ์ภาพลักษณ์และการสื่อสารบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชนครับ คุณพิมพ์สิริทองร่มโพ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท SF Corporation จำกัดครับ คุณอัชราสิริประพลโรจน์นะครับผู้จัดการฝ่ายโปรโมชั่นการตลาดและบริษัทเทโรเรดิโอจำกัด และ media partner ทุกท่านนะครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันกับกอล์ฟไมค์นะครับบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญครับ